ทหาร เขมรใจร้ายแท้ เยี่ยมโหด หัวใจทำไมชั่วโชดเข็นฆ่าชาวบ้านไม่มีทางสู้ ตลบมาตะแลง แทงข้างหลังช่างน่าอดสู้ แน่จริงมาเจอกับกูมาต่อสู้กันให้สมศักดิ์ศรี ทหารไทยเรา อดทนมากแล้วเต็มกลั้น หลายเดือนที่ถูกเย้ยยันจะขอประจานาไม่ว่านาลบหนี ไทยรักสงบแต่ถ้าเรื่องรบชีวิตยอมมาพรี คนไทยรักษามักเขียศัตรูหน้าไหนไม่เคยหวั่นเกรง อดีตไทยเราเคยแพ้คดีเขาพระวิหารพวกฝรั่งจอมาบงการมาเที่ยวรารา คมเหง สังขานิยมมาให้พวกเขมร มันอวดเบง ทำตัว เป็นนักเลงหาเรื่องให้เรา เสียหาย ตารางแผ่นดินจะไม่ให้บิน หรอกนะ โบราณเอาเลือดแลกมาอย่าเรียมทำซาเขมรวายร้าย รุกรานเราก่อนจะขอเล่าย้อนให้มันอับอาย ทำลืมมาหรือจะมาไม่ได้ว่าอยู่ใต้ไทย มาหลายร้อยปี